นี่วันนี้อยู่กับผมศิลานะวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายคลิปกันนะ ผมมาคนเดียวนะครับ วันนี้ ผมไม่ได้มากับใครหรอกนะครับ นี่อ่าผมอยู่คนเดียวนะครับเฮ้ย <laughs> โอ้โหเออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่ศิลาดูโอนะครับ วันนี้เราก็ เราก็มากับใครครับ
ใครก็ได้
โอ้ยไม่ แล้วผมก็คือหนึ่งในสี่กระบ้าของ creeper ที่ไม่มีอยู่ในโลกนะคะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ผมได้กลายเป็น creeper อ่าเบียร์มานี่แป๊บนึงมานี่ก่อนเบียร์มานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปรังแกชาวบ้านนะมานี่ก่อนมานี่ก่อนเบียร์มาเร็วมานี่มา มันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับเบียร์มาเปิดเร็วเปิดนะเบียร์ต้องเปิดนะครับ นี่อ่ะแบ่งเพชรให้ แล้วก็เอาเนื้อด้วยเรายังไม่เปิดซอมบี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดซอมบี้นะ โอเคไหมโอเคนะ ไม่ตอบว่ะ โอเคไหม
เออไป
เออ อันดับแรกที่เราต้องเริ่มแล้วก็คือเราก็ต้องตัดไม้นะพี่เวมข้างในมีกล่องด้วยแต่หยัดไว้เราด้วยนะหยัดของไว้เราด้วย
เนี่ยแบบนี่แบบเก็บบัตรเบียมันเลย
เอา
แต่ต้องกับแบบแพ้ที่ละ
ได้ได้โอเคอันดับแรก
ไปหาบ้านก่อน
เดี๋ยวอันดับแรกเราก็ต้องตัดไม้ก่อนนะพี่ยมจองบ้านไปด้วยฮะเราจะอยู่บ้านเดียวกันไหม
โกเลมบ้า
อยู่บ้านเดียวกันไหม
ไอ้ไปแล้ว
อยู่บ้านเดียวกันไหมฮะ
ที่ละโกเลมเลยแกไปแบม
มาอยู่บ้านเดียวกันไหม
เออ
อยู่บ้านเดียวกันจองบ้านให้ด้วย
เดี๋ยวหาบ้านก่อน
อ่าโกเลมรังแกเหรอฮะ
อ่าได้แล้ว
เอาได้แล้วอ่ะมันเบื่อบ้านมันมันเบื่อ
มันมันก็สวย
อ่ามันก็สวย แสดงว่ามันก็สวย แล้วมันก็สวย มันก็แสดงว่ามันก็สวย
ผมตกนี่หว่า
ใช่ทำไมอ่ะอุ้ยโกเลม สวัสดีเพื่อน สวัสดีนายคือเพื่อนฉันท่านคือ creeper นะฉันจะระเบิดใส่แก <laughs> เอาพี่แบมอยู่ไหนนี่ พี่แบมอยู่ไหนนี่
นอนอยู่
สวัสดี พี่แบมอยู่นี่งั้นหรือโอเค เดี๋ยวขุดข้าวหน่อยแล้วกันเรื่องข้าวนี้แล้วก็อัดเป็นอันนี้ได้ด้วย เลยคนดี หาเรื่องของชาวบ้านนี่แน่เอ้าขอโทษพี่แบมขอโทษขอโทษตีกลับตีกลับตีกลับดิ
เวลาสปาตโย
เอ้ยไหนบ้านอยู่ไหนอะพี่แบม
นั่นเหรอ
อ่าบ้านอยู่ไหนอะไหนบ้านที่จองไว้อะ
หลังนั้นแหละหลังนั้นแหละหลังเดียวอะหลังอยู่ตรงหน้าที่ลาน
ไหนอะ นี่เหรอบ่อน้ำเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> อะไรอะ
เดี๋ยวเก็บข้าวก่อน
เอิมไอ้บ้านที่ว่ามันใหญ่ๆเหรอ
เออ
หลังนี้ไหมพี่แอมหันมาหน่อยดิหันมาหน่อย
เออ
หลังเนี่ย
ขอบ
หลังนี้เหรอ เอาหลังนี้แล้วกันทุกคน
ไม่หลังนี้
หลังไหนอะ
หลังไหนวะ เอาหลังนี้เลยเหรออ๋อหลังนี้หลังนี้อะไรตัว
โอ้ ก็ถูกแล้วไหมล่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะคราฟตัวคราฟก่อนนะนะ
แต่เราไม่มีเบสเอฟ
เสร็จเราก็
เราไม่มีไม้ดิ
ทำเป็นอันนั้นเฟียมขอเหล็กหน่อย ขอเหล็กหน่อยครับ
เดี๋ยวมา
นี่ เดี๋ยวเราจะครับเป็น pickaxe แล้วกัน pickaxe เหล็กเดี๋ยวไปขุดเพชรก่อน ไปขุดเพชรแป๊บนึง นี่เพชรนะครับเพชรอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะขุดนะเราจะเริ่มขุดเลย นี่ เสร็จก็ไปอัปเกรดเป็น pickaxe เพชร เรียกว่าโคตรตึง เพชรมันสีดำหมดแล้วว่ะ เตรียมดูเพชรสีดำ มันคือ fake เอ็ม ซี พี อี ที่ว่า มันคือ Minecraft ปลอม แต่ก็โหลดมาเล่นอยู่ดีนั่นแหละ มันลื่นดีนะผมว่า แล้วพี่แบมอยู่ไหนล่ะนี่ โอเค เดี๋ยวแบ่งเหล็กให้เอาเหล็กใส่ในนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปขุดเพชรต่อแป๊บนึง โอ้โห
มีไม้ไหม
โคตรตรึง ตอนนี้ผมมีเพชรประมาณสามสิบก้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูพี่แบมกันพี่แบมทำอะไร พี่แบม not responding อยู่นะครับก็แบบว่าพี่แบมอุ้ย พี่แบมทำ โอ้พี่แบมใส่ของแบบนี้เลยเหรอ อุ้ย ขโมยดิ รออะไรล่ะ <laughs> เอ๊ะขโมยอีกดิโอ้โห อืมต้องขโมยไปหน่อยละกันนะขอโทษทีนะพี่แบมพอดีแบบ โอ้มันอยากขโมยเนาะโอเคไปบ่าแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว อ่ะเบียมอยู่คนเดียวก่อนอุ้ยตกใจ อืมอะไรวะผู้ใหญ่บ้านสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้าน เอิมถ้าเราปรับให้มีซอมบี้อะ อย่างเช่น medium easy ดิเขาเรียก แบบ easy อะนะ สวัสดีไอ้ golem แกตายแน่บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเริ่มหิวผมต้องกินอาหารก่อน เฮ้ แต่ผมต้องการอันนั้นอะไรแล้ว พลาสติกแบบ ปึ๊บโอเคแล้วก็ทำดาบได้หน่อย ไว้ป้องกันตัว แล้วก็ทำขวานอีก ในมือถือดาบแรงกว่าขวานนะแต่ในจาว่ามันขวานแรงกว่าดาบ เฮ้ยแกมาอยู่ได้ไงวะตายตายไปซะ อู้นี่มันโกเลมนี่หว่า แกตายซะ เออ เนี่ยจะทิ้งดอกไม้ให้พี่แบม ทิ้งดอกไม้ให้พี่แบม โอเคพี่แบมอันนี้ดอกไม้นะเอาไปทำอะไรไม่รู้อะ เอาทิ้งไม่ได้ช่างมันละ พี่แบมถืออะไรอ่ะ พี่แบมทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ สีจังไดล่ะ เอ้า ผมคือหนึ่งในสี่จักรพรรดิของคิปเปอร์ที่ไม่มีอยู่ในมาครับแล้วผมจะไปฆ่าโกเลมแล้วในวันนี้ไอ้โกเลมมันก็อยู่ข้างหน้าผมอ่ะนะ อือ ตายซะ เฮ้ยพี่แอม skeleton มาปรับให้มีซอมบี้แล้วนะเฮ้ยตัวอะไรยิงวะ อุ้ย ลืมครับชุดเกราะโอ้โห อะไรกันนี่ ไม่ได้การแล้ว เราต้องคราฟชุดเกราะก่อนหนึ่งสองสามเอ้า คราฟไม่พอ ไม่ได้การนะ ต้องไปขุดอีกนิดนึง ต้องระวังไอ้พวกซอมบี้เป็นอย่างมาก กี่ก้อนแล้วนี่ โอเค กลับกลับ พี่บอเอ้ยพี่แบงเอ้ยพี่ไปพี่แบมโอ้โหพูดผิดรสชาติอะไรกันนี่ เอาเราไปคราฟทำไมอีกแล้วเฮ้ย อันนี้อ๋อให้พี่แบมแล้วกันนะอ่าแบบ ผมเป็นของขวัญให้พี่แบมแล้วกันนะที่ผมขโมยของไปนะ อ่าแค่นี้แหละ โอเค เกมก็ not responding อยู่ตรงนั้นแหละเนาะ โอเคได้สักทีเต็มยศแล้วครับ บอกเลยว่าเต็มกราฟวันนี้ นี่แค่ อี พี แรกนะเนี่ย อี พี แรกก็ปาไปแปดนาทีแล้วครับ โอ้โห มาดิไอพวก skeleton เอ้า โกเลมจัดการนะ เฮ้ยไม่มีเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยบันบุ้มแน่เฮ้ย ไม่บึ้มว่ะเฮ้ยเรียบร้อยบึ้มนั่นไงโอ้โห โหนี่ เอ็กซ์ พี ชั้นดีบอกเลย บ้านก็บึ้มไปที แกมาอีกอะไอ้ซอมบี้นี่โอ้โห มันมาเยอะจังวะ มันจะมาทำลายหมู่บ้านของเรา เออ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโดนเหรอ เก่งที่เปิดดีกว่าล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 า เอ้ย เอ้ย เอ้ยเรียบร้อยตายแบบตัวขาวไปเลย เรียบร้อยมี creeper เอ้ยนั่น creeper จะให้มันระเบิดนะเพราะว่าเราจะได้ อืม อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อะไรชั้นดีเรียบร้อยแมงมุมหน้าโง่ อุ้ยดีเรามีเอฟเฟกต์รอบตัวเป็นไงโคตรตึงอ่ะ มีออร่า ดูดีมีออร่า อืม ผมเริ่มหิวนะเฮ้ยมันดู Enderman นี่หว่าเวอร์ชันนี้มีนู้นอย่างวะ Ender Pearl ไม่มีทีแหละเพราะว่ามัน ศูนย์จุดสิบห้า อยู่เลยของ Minecraft ช้างเอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดสิบสี่จุดสาม เลยนี่หว่า อืมเราต้องไปฆ่าอะไรเงี้ยไปตันก่อน เออเอ้ยไม่เอาดีกว่า จะหาใยแมงมุม ก็ต้องฆ่าแมงมุมสิ ไหนแมงมุมอยู่ไหนว่าอยากฆ่าแมงมุมวะโอ้โห แมงมุมอยู่ไหนนี่ เฮ้ยแมงมุมอยู่ไหนวะ เฮ้ยยังไงใยแมงมุมมันต้องการประมาณ สามอันใยแมงมุม แต่แมงมุมไม่ค่อยเยอะเลยอะโอ้ อี พี แรกก็เดี๋ยวนี้แหละ อี พี แรกมันไม่ได้ฟูมากหรอก อี พี แรกก็เต็มยศแล้ว เฮ้ย ชาวบ้านกันเป็นซอมบี้มันรับไม่ได้แล้วต้องจัดการมันทิ้งก่อน โอ้ยแมงมุมมาเยอะเลยวะ มาดิครับแมงมุมมาดิครับโอ้โหหลายตัวเลยนี่อ่ะเฮ้ยนี่อ่ะ ไม่ได้ใยอีกโอ้โห อุ้ย อุ้ยได้แล้ว ไม่บาดอุ้ยเฮ้ยทำเรากันเหรอเอาได้มาสองเลยเหรอนี่ โอ้โหเดี๋ยวขอฟาร์มแบบ เฮ้ยทุกคนเราได้ใยแมงมุมมาครบตามที่เราต้องการแล้วเลยไปหนึ่งอันเอ้ยเลยเลย อยากได้สามอันเลยไปหนึ่งอันแล้วนะ เนี่ย creeper ผมชอบดีนะเพราะว่ามันจะได้ระเบิดบุ้มบ้ามแล้วเราจะได้เงินเอ้ยเราจะได้เพชรกับเลเวลฟรี อี เอ็กซ์ พี ฟรี อ่า โอ้โห ดื่มด่ำกับบ่อ อี เอ็กซ์ พี สุดยอดจริงๆเก็บเพชรให้หมด เรารวยจริงๆว่ะ ในนี้เรารวยสุดแล้วบอกเลย โอเคนะก็ผมก็ได้ครับธนูมาแล้วแต่ก็ไม่มีลูกธนูสักทีนะครับเอาแล้วพี่แบมอยู่ไหนล่ะนี่ พี่แบมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้พี่แบมออกไปเมื่อกี้ เอาแล้วพี่แบมล่ะเฮ้ย อืม พี่แบมอยู่ไหนกันนี่
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอน่ะรู้หรือเปล่า
อืมอะไรวะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอน่ะ
อ่า อยู่ไหนวะ เออโอเครู้แล้ว เหมือนอยู่ใน castle นะครับเนี่ยอยู่ใน castle นะครับ พี่แบมอยู่ใน castle นี่หว่าเอาเออ เอา ร้อนๆจะไม่ดีถ้ากลัวจะอะไร ถ้า
เอาไป น้ำน้ำจะ
เย็นๆจะไม่ดีถ้ากลัวจะไม่ปลอดภัย อย่ามาเล่นกับน้ำเย็นๆจะไม่ดีถ้ากลัวจะไม่ปลอดภัย
ยูยูอยู่ตายเหรอ
ยุ้ยตาย อ่ะเวียมก็กินสิครับเอากินไม่ได้ลืมเลย บิกอด กอด แต่เดี๋ยววันนู้นไหมเวียม
โอ้ย
อะไรเดี๋ยว ไม่รู้เดี๋ยวค่อยคิดคอนเทนต์ต่อเอ้ยใครตีเหรอวะ
ตัวตัวตัว
เฮ้ยเวียมตีทางหลังได้ไงอะ เมื่อกี้เวียมตีทางหลัง เวียมใช้ใช้หลังตี เอ้ยเราเราลองคิดคอนเทนต์ใหม่ว่าแบบ สร้างเครื่องมือแบบโอเปอร์ซูเปอร์ไซย่าอะไรแบบนี้ แบบนี้ดีกว่าเราสร้างของที่มันใช้งานได้แบบ โหดๆอะคลิปถัดไปนะ นะเวียม
เอ้า
อะไรเอา
ไปไหนมาแล้วก็
เอิมเออไม่รู้อะ
โอ้
<laughs>
ไม่ไม่มีมากไม่นี่
ไม่อะก็ต้องไปตัดเวียม
ไม่มีใช่ไหม
เอิมเวียมเอา pickaxe ไหมเอ้ไม่ใช่เอาขวานไหม เอาขวานไหมเวียม โอเคต่อนะครับอุ้ยต่อปุ๊บ skeleton ยิงปั๊บเลย อุ้ย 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 อุ้ยใครตีวะ โกโกเลมตีพี่แบมหรือเปล่า
เออ
ไม่ใช่ skeleton ยิงไม่ใช่เหรอวะ เราต้องกำจัดโกเลมทิ้งสักตัว ตอนนี้เราเหลือตัวกี่ตัวนะ โกเลมเราเหลือสองตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ วิดูสามีภรรยานี่สิครับเขาแบบว่าเขากำลังจิ้นกันนะนะดูสิเอาเขามองนะหาเรื่องด้วยนะ โอเคโอ้ยพี่แบม เป็นหลุมเต็มบ้านเลย ที่รอบบ้านเลยเป็นหลุมเลยเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวไปอยู่ในบ้านแป๊บนึง เฮ้ยโกเลมมันทำอะไรวะโกเลมมันจะเข้าบ้านแต่เข้าไม่ได้ เขามองพี่แบมไม่ได้อะ ไม่เห็นพี่แบมเลย พี่แบมน่าจะเข้ามาในบ้านนะครับผม อุ้ยใครมันสิ่งนักหนาวะ เราจะทำให้โลกนี้เป็นหลุมหรือเปล่า เฮ้ยเอ็กซเรย์เหรอ เฮ้ยเอ็กซเรย์ว่ะ เอาบั๊ก เฮ้ยมันเอ็กซเรย์ได้ เฮ้ย โคตรเท่ เฮ้ย เราว่าเราไปเอาชีวิตรอดใต้บ้านดีกว่า เฮ้ยเอาคืน นั่นแหละ สุดยอดจริงๆนี่ อี พี แรกก็สิบกว่านาทีแล้ว นี่นี่เราเอาชีวิตรอดใต้บ้านก็ได้เนี่ยว่ะโอ้โหใต้บาดาล แค่นี้ก่อนนะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย